อย่านั่งที่พ่อหนูนะ
กุญแจรถค่ะ
โอเค ขอบคุณครับ
เคยมีคนบอกไว้ว่าทุกปัญหามีทางออก แต่ในตอนนั้นฉันมองไม่เห็นจริงๆ
ขายบ้านขายรถ แล้วจะเอาไงต่อไปอ่ะ
ยังไม่รู้เลยพี่ ร้านนี่หนูก็จะปิดวันนี้แล้วล่ะ
ค่อยๆคิด มันต้องมีทางออก
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหล พี่ครับ ลูกสาวพี่ไม่ยอมให้ย้ายของอะไรเลยครับ
ค่ะค่ะเดี๋ยวรีบไปเลยค่ะ ยูมิ แม่รู้ว่าหนูรักเปียโนตัวนี้มาก ตัวที่ป๊าป๊าซื้อให้ แม่ขอโทษที่แม่รักษามันไว้ให้หนูไม่ได้ ถึงแม่จะไม่เหลืออะไร แม่ก็ยังมียูมิใช่ไหม แม่ขอโทษ
แม่ยังรักหนูอยู่ใช่ไหม
รักลูก แม่ขอโทษ
ตอนนี้เรายังไม่มีตำแหน่งว่างเลยนะครับ แต่ถ้ายังไงเดี๋ยวเราจะติดต่อกลับไปใหม่ครับ
ยูมิ
แม่มาแล้ว
ขอโทษนะลูก คือว่าขอเลื่อนไปอีกหน่อยนึงจริงนะคะ คือตอนนี้มัน รบกวนฝากไปสมัครไว้ได้ไหมคะ
อ๋อ
รบกวนหน่อยนะคะ
ไม่สะดวกจริงๆค่ะ
แต่งตัวดีแบบเนี้ยทำงานที่นี่ไม่ไหวหรอก
เก่งมาก ขอบใจนะยูมิ
มันต้องมีทางออกนะแม่
ค่อยๆคิด มันต้องมีทางออก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ยังไงฝากตัวด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ Consumption Planning เป็นจุดเริ่มนะคะ และจบลงที่ Legacy Inherit และ Succession Plan ไม่ต้องห่วงนะคะ พี่แดง ขอบคุณนะคะสำหรับทุกอย่าง อืม ถ้าวันนี้คุณล้มลง ก็แค่ลุกขึ้น และกล้าหาญที่จะวิ่งต่อไป เพื่อพบกับ ทางออก
ติดต่อขอรับคำปรึกษาหรือทำประกันเพื่อรับความคุ้มครอง หรือจะสมัครทำธุรกิจเป็นที่ปรึกษาทางการเงินและการประกันชีวิต เพื่อเพิ่มช่องทางรายได้ให้มีรายได้ที่มากขึ้น ติดต่อหมึกได้ที่เบอร์ 063-942-3665 หรือแอดไลน์ @AIA Insure นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ และมีประโยชน์กันนะคะ